สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเจนจิรา หงษ์วิเศษ ปวสหนึ่ง แผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น วันนี้จะมานำเสนอการคำนวณวงจรไฟฟ้ากระแสสลับอนุกรม R-C ค่ะ ค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอการคำนวณวงจรไฟฟ้ากระแสสลับ R C นะคะ เรามาดูก่อนอื่นเรามาดูวงจรก่อนนะคะ ประกอบไปด้วย R เท่ากับ สามสิบ โอห์มนะคะ แล้วก็ C เท่ากับ สี่สิบเจ็ด ไมโครฟารัดนะคะ แรงดันเท่ากับ หนึ่งร้อย โวลต์นะคะ มุม ยี่สิบ องศานะคะ แล้วก็ F หรือว่าความถี่นะคะ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะคะ ค่ะ เราจะหาค่าตัวนี้นะคะ เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ ซี คือ capacitor หรือตัวเก็บประจุนะคะ Z ค่ะ หรือ impedance นะคะ คือค่าความต้านทานรวมในวงจรนะคะ I ก็คือกระแสที่ไหลในวงจรนะคะ วี อาร์ ก็คือแรงดันที่ตกคร่อม R นะคะ วี ซี คือแรงดันที่ตกคร่อม C นะคะ ตัวสุดท้ายค่ะ การหาค่าของ power factor นะคะ หรือตัวประกอบการหาค่าของไฟฟ้านะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาหาค่า เอ็กซ์ ซี ก่อนนะคะ ค่าของ เอ็กซ์ ซี นะคะ สูตรของ เอ็กซ์ ซี ก็คือ หนึ่ง หนึ่งส่วนนะคะ หนึ่งส่วน สองพาย เอฟ ซี นะคะ ค่ะ เราแทนค่าลงไปเลยนะคะ ก็จะได้หนึ่งส่วน หนึ่งส่วนสองนะคะ สอง พายนะคะ F นะคะ F คือ ห้าสิบนะคะ ห้าสิบ เฮิรตซ์ F คือ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะคะ แล้วก็ C นะคะ C คือ สี่สิบเจ็ด ไมโครฟารัดนะคะ สี่สิบเจ็ด ไมโครฟารัดก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบหกนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ หนึ่งส่วน สอง พาย R นะคะ ห้าสิบ คูณ สี่สิบเจ็ด นะคะ ค่ะ ที่เราบอกไปเมื่อกี้นะคะ สี่สิบเจ็ด ไมโครฟารัดมีค่าเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบหกนะคะ เราก็จะย้ายขึ้นไปคูณนะคะ จากลบหกก็จะกลายเป็นบวกหกนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ หนึ่งคูณสิบยกกำลังหก ส่วนด้วยตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณค่าตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็จะได้ สองนะคะ คูณกับค่าของ พาย r นะคะ ค่าของ พาย r ประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ แล้วก็คูณกับนี่นะคะ ค่าของเฮิร์ตซ์คือ ห้าสิบ นะคะ แล้วก็คูณกับนี่นะคะ C ค่าของ C สี่สิบเจ็ด นะคะ ก็จะได้ประมาณค่าประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด นะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาหาค่าตรงนี้นะคะ สิบ ยกกำลังหก ก็คือ หนึ่งล้านนะคะ ก็คือ หนึ่งล้านนะคะ หนึ่งล้านหารด้วย หนึ่งหมื่นสี่พัน นะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด นะคะ ก็จะได้ ดังนั้นนะคะ ค่า เอ็กซ์ ซี นะคะ ก็จะได้ประมาณ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า โอห์มนะคะ เพราะว่าเป็นค่าความต้านทานมีหน่วยเป็นโอห์มนะคะ ค่ะ เราหาค่าของ เอ็กซ์ ซี แล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปหาค่าของ Z นะคะ หรือ impedance นะคะ ค่าความต้านทานรวมนะคะ ค่ะ Z ก็จะเท่ากับนะคะ เท่ากับ square root นะคะ R กำลังสองบวกด้วย เอ็กซ์ ซี กำลังสองนะคะ แล้วก็แทนค่านะคะ ค่ะ ก็แทนค่าลงไปในสูตรเลยนะคะ นี่นะคะ R ของเราก็คือ สามสิบ นะคะ สามสิบ ยกกำลังสองบวกด้วยค่าของ เอ็กซ์ ซี นะคะ เอ็กซ์ ซี เราหาได้เมื่อกี้ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า โอห์มนะคะ ยกกำลังสอง ค่ะ สามสิบ ยกกำลังสอง เท่ากับ เก้าร้อย นะคะ บวกกับ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ยกกำลังสองนะคะ ก็เท่ากับนี่นะคะ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ สี่พัน ห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ค่ะ แล้วก็ทำการบวกกันเลยนะคะ เก้าร้อย บวกกับ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ รูทนะคะ ค่ะ ทำการถอดรูทเลยนะคะ ถอดรูท ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็จะได้ประมาณ เจ็ดสิบสี่ โอห์มนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะหามุมนะคะ มุมแทนนะคะ แทน เซตาเท่ากับ เอ็กซ์ ซี ส่วนด้วย R นะคะ ต่อไปเราก็แทนค่าเหมือนเดิมนะคะ แทนค่าเหมือนเดิม เอ็กซ์ ซี ก็คือ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะคะ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ส่วนด้วย R สามสิบ นะคะ ค่ะ หาค่าตรงนี้เลยนะคะ เรามาคำนวณตรงนี้เลยนะคะ ก็จะได้ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า หารด้วย สามสิบ นะคะ เท่ากับ ก็จะได้ประมาณ สองจุดสองห้า นะคะ สองจุดสองห้า ค่ะ ต่อไปเราจะหามุมของเซตานะคะ ก็จะได้สูตรนี้นะคะ arctan นะคะ ในวงเล็บ เอ็กซ์ ซี ส่วนด้วย R นะคะ ส่วนด้วย R ค่ะ เราแทนค่าเลยนะคะ คือ arctan นะคะ arctan ค่าที่เราหาได้ก็คือ สองจุดสองห้า นะคะ สองจุดสองห้า ค่ะ เราก็จะได้ค่าเซตาเท่ากับ ลบหกสิบหก นะคะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ ค่า impedance ของเรานะคะ เท่ากับขนาด เจ็ดสิบสี่ นะคะ มุมลบหกสิบหก องศานะคะ ค่ะ เราก็ได้ค่านี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะหาค่า I นะคะ I คือกระแสที่ไหลในวงจรนี้นะคะ ค่ะ การหาค่าของ I นะคะ การหาค่าของ I นะคะ สูตรก็คือสูตรของโอห์มเลยนะคะ I เท่ากับ V ส่วน Z นะคะ ค่ะ เราแทนค่าลงไปในสูตรเลยนะคะ ก็แรงค่าแรงดันที่เรากำหนดไว้ก็คือ หนึ่งร้อย โวลต์นะคะ หนึ่งร้อย โวลต์ มุม ยี่สิบ องศานะคะ ส่วนด้วย Z นะคะ ค่าที่เราหาได้ Z ค่าที่เราหาได้นะคะ ก็คือ เจ็ดสิบสี่ นะคะ เจ็ดสิบสี่ มุม ลบ หกสิบหก องศานะคะ ค่ะ แล้วก็ทำการคำนวณเลยนะคะ หนึ่งร้อย ส่วนด้วย เจ็ดสิบสี่ นะคะ มุมตรงนี้นะคะ ถ้ามันเป็นการหารนะคะ ให้เราเอามาลบกันนะคะ ก็จะได้ ยี่สิบ ลบ ลบ หกสิบหก นะคะ ค่ะ เราทำการคำนวณเครื่องคิดเลขเลยนะคะ หนึ่งร้อย หารด้วย เจ็ดสิบสี่ นะคะ ก็จะได้เท่ากับประมาณ หนึ่งจุดสามห้า นะคะ หนึ่งจุดสามห้า ค่ะ ตรงนี้ก็จะได้ แปดสิบหก องศานะคะ หน่วยเป็นแอมป์นะคะ I กระแสนะคะ กระแส หน่วยเป็นแอมแปร์นะคะ ค่ะ เราได้ค่า I แล้วนะคะ ต่อไปเราจะหาค่าของ วี อาร์ นะคะ ตรงนี้นะคะ แรงดันตกคร่อม R นะคะ ค่ะ การหาค่า วี อาร์ นะคะ หาค่า วี อาร์ นะคะ โดยเราจะใช้สูตรเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ วี อาร์ เท่ากับ I คูณ R นะคะ ค่ะ เราก็แทนค่าลงไปในสูตรเลยนะคะ ค่า I ของเรานะคะ ที่เราหาได้เมื่อกี้ก็คือ หนึ่งจุดสามห้า มุม แปดสิบหก องศานะคะ แปดสิบหก องศา คูณกับค่า R นะคะ ค่า R ของเรานะคะ ตรงนี้คือ สามสิบ นะคะ สามสิบ มุม ศูนย์ องศานะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็ทำการคูณเลยนะคะ หนึ่งจุดสามห้า คูณกับ สามสิบ นะคะ การคูณนะคะ เราจะนำมุมมาบวกกันนะคะ แปดสิบหก บวกศูนย์องศานะคะ ค่ะ หนึ่งจุดนะคะ หนึ่งจุดสามห้า คูณกับ สามสิบ นะคะ ก็จะได้ประมาณ สี่สิบ นะคะ สี่สิบจุดห้า นะคะ มุมนะคะ มาบวกกัน แปดสิบหก บวกศูนย์ แปดสิบหก องศาเนี่ยค่ะ เราก็ได้ค่าของ วี อาร์ แล้วนะคะ วี อาร์ นี่คือค่าของ วี อาร์ นะคะ ค่ะ เราได้ค่าของ วี อาร์ แล้วนะคะ ต่อไปเราจะหาค่าของ วี ซี นะคะ ค่ะ การหาค่าของ วี ซี นะคะ การหาค่าของ วี ซี นะคะ เราก็จะใช้สูตรเหมือนเดิมนะคะ สูตรกฎของโอห์มนะคะ วี ซี เท่ากับ I คูณกับ เอ็กซ์ ซี นะคะ ค่ะ แล้วก็ทำการแทนค่าลงไปนะคะ I ที่เราหาได้เมื่อกี้ก็คือ ไหนคะ I ที่เราหาได้เมื่อกี้ เท่ากับนี่นะคะ หนึ่งจุดสามห้า นะคะ หนึ่งจุดสามห้า มุม แปดสิบหก องศานะคะ ค่ะ คูณด้วยนะคะ คูณด้วย เอ็กซ์ ซี นะคะ เอ็กซ์ ซี ที่เราหาได้ก็คือ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะคะ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า มุม ลบเก้าสิบ องศานะคะ ลบเก้าสิบ ก็คือโหลดล้าหลังนะคะ อาร์ ซี จะอยู่ด้านล่างกลายเป็นลบเก้าสิบนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะทำการคำนวณนะคะ หนึ่งจุดสามห้า นะคะ คูณกับ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะคะ มุมเป็นการคูณแล้วก็จะนำมาบวกกันนะคะ แปดสิบหก บวกลบเก้าสิบ องศานะคะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด นะคะ จุดสี่ห้า นะคะ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ห้า มุมนะคะ แปดสิบหก บวกลบเก้าสิบ องศาก็จะเหลือลบสี่องศานะคะ นี่คือค่าของ วี ซี นะคะ วี ซี ค่าของ วี ซี นะคะ ค่ะ เราหาค่าของ วี ซี ได้แล้วนะคะ หาค่าของ วี ซี ได้แล้ว ต่อไปสุดท้ายนะคะ ค่าของ power factor นะคะ power factor ค่ะ สูตรการหา power factor นะคะ ก็คือ พี เอฟ นะคะ เท่ากับ cos theta นะคะ cos theta นะคะ cos theta cos theta เท่ากับ R ส่วนด้วย Z นะคะ ค่ะ แล้วก็แทนค่าเลยนะคะ R เท่ากับ สามสิบ โอห์มนะคะ R เท่ากับ สามสิบ โอห์ม ส่วนด้วย Z นะคะ ก็คือ Z ก็คือ เจ็ดสิบสี่ โอห์มนะคะ เจ็ดสิบสี่ โอห์ม ค่ะ ต่อไปก็ทำการคำนวณเลยค่ะ สามสิบ ส่วนด้วย เจ็ดสิบสี่ นะคะ ก็จะได้ค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ห้า นะคะ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ห้า นะคะ ค่ะ หามุมเซตานะคะ แล้วก็ได้เท่ากับ cos ศูนย์จุดสี่ศูนย์ห้า เท่ากับ ค่ะ ก็จะได้ประมาณ หกสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ ค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะ การคำนวณวงจรไฟฟ้ากระแสสลับ R C นะคะ ก็สรุปนะคะ สรุปนะคะ นี่ค่ะ สรุป ผู้แนะนำคือนายกฤษดาวงกานะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ